หมายเลข 5 นะคะ นางสาวมารีญา พูลเลิศลาภค่ะ หรือคุณมารีญาอายุ 25 ปีค่ะ จบปริญญาโทด้าน Marketing จาก Stockholm Business School ค่ะ
คุณมารีญาครับฟังภาษาไทยออกใช่ไหมครับ พูดไทยได้ใช่ไหมครับเอาละฮะก็อยากจะรู้ว่างานอดิเรกนะครับที่คุณมารีญาทำแล้วมีความสุขที่สุดคืออะไรครับ
ค่ะ สำหรับมาเรียนะคะมาเรียเป็นคนง่ายๆเลยค่ะมาเรียชอบกิน เมื่อมาเรียได้กินข้าวพูดคุยกับครอบครัวหรือเพื่อนๆนั้นนะคะมาเรียก็มีความสุขแล้ว แล้วมาเรียคิดว่านะคะ การที่คนเราเนี่ยสามารถหาความสุขกับสิ่งเล็กๆ ในชีวิตเราได้เนี่ยเพราะชีวิตเราเนี่ยก็สามารถสดใสและสมบูรณ์ค่ะ
ขอบคุณครับคุณมารีญาครับ ขอบคุณครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าผู้หญิงที่ชอบกิน
หุ่นดีได้ขนาดนี้ค่ะ
จะหุ่นดีและสวยได้ขนาดนี้นะฮะ สาวงามหมายเลขต่อไปครับหมายเลข6ครับ